ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะนัทนะคะก็ไม่ได้เจอกันนานมากๆตอนนี้ตัวนัทก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะก็หลังจากนี้ฉันก็จะเป็น resident ของ United States of America อย่างเต็มภาคภูมิแล้วนะจ๊ะหลังจากที่แบบไม่ได้ย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยมาประมาณแบบ 8-9 ปีเนาะก็กลับมาแล้วแล้วก็นี่ก็คือเป็นคลิปแรกฉลองต้อนรับตั้งแต่กลับมาที่อเมริกาเลยนะจ๊ะวันนี้เราก็ต้องกลับมาหา OhmFluke เพราะ OhmFluke เขามีซีรีส์ล่าสุดออกมานั้นบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่มีซีรีส์ก็เราจะกลับมาดูด้วยกันนะคะแอบสารภาพว่ายังไม่ได้ดูตั้งแต่ Close Friend 1 เลยอะตัวเองคือยังไม่ได้ดูเลยนะนี่พอ Close Friend 2 ใช่ไหมก็คือมาเราก็เลยคิดว่า ต้องมาดูแล้วเพราะว่าตอนหนึ่งมาแล้วนะวันนี้ตอนที่ถ่ายนะคือตอนหนึ่งอะฉายแล้วแต่ว่าเรายังไม่ดูแต่ตอนแรกอะที่เป็นตัว MV ก็ยังไม่เคยดูแล้วก็ตัวซีรีส์ก็ยังไม่เคยดูเพราะอันนี้นะบอกก่อนนะทุกคนนัดด้วยความที่ว่าเวลานัดจะดูซีรีส์ดูอะไรก็ตามอะสิ่งที่นัดจะไม่ค่อยดูคือนัดจะเป็นคนไม่ดูเบื้องหลังก่อนเลย มีเห็นบ้างปะปายตาม Twitter อะแต่ว่าจะเป็นคนไม่ค่อยเข้าไปแบบไปดูหรือว่าอ่านเนื้อเรื่องย่อก่อนหรืออะไรก่อนเพราะว่ากลัวว่าเวลาดูแล้วจะแบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้มากเกินไปอะพอรู้เรื่องอะมันจะความคาดหวังแล้วเราไม่อยากแบบ ผิดหวังเก็ตไหมหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่า ทุกคนเวลาอ่านอะไรก็ตามอะมันจะมีจินตนาการของตัวเองอยู่แล้วอะเก็ตปะซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงใจกับสิ่งที่เราคิดไว้อะมันจะผิดหวังซึ่งมันอาจจะเป็นงานที่ดีเก็ตไหมแต่พอเราไปคาดหวังอะหรือว่ามีภาพในหัว โอกาสที่มันจะผิดหวังมันจะสูงกว่าทางนั้นที่มันเป็นงานดีก็เลยไม่อยากจะมี bias อะไรก็ตามก็เลยจะขออนุญาตเป็นว่าดูจากที่มันฉายเลยแล้วก็ทุกอย่างก็คือลุ้นตามมันไปเลยนะคะนัดแอบจำไม่ได้แล้วว่าอะไรมาก่อนนะแต่ว่ายังไงก็คิดว่า ดู คิดว่า MV ปล่อยก่อนปะ งั้นดู MV ก่อนละกันนะคะเรามาดู MV กันก่อนเลยค่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ โอเค3 2 1
ขอบคุณมากนะครับพี่โจ งานนี้ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันนะพี่นะ ครับครับ ขอบคุณมากครับพี่
ข่าวดีเหรอ
คิดถึงอ่ะ
ใช่ คือ พี่โจโทรบอกพี่ว่า
โอ้ยเล่นดีนะ
เขาจะให้พี่เป็น produce เพลงให้กับมาร์ค
มาร์ค นักร้องใหม่คนนั้นนะ
คนนั้นแหละ
โอ้ยที่เห็นฉันก็ยิ้มอ่ะคู่นี้อะไรกันนะกันนะโอ้น่ารักอ่ะ
วันเวลาของสองเรา
อย่ามาจ้องตาอย่ามาจ้องหน้า
มัน คงต้อง จบลงในวันนี้ ความทรงจำตอนรักกันเรื่องราวดี
เพลงดีนะเนี่
ไม่มีมันอีกแล้ว ในวันนี้ฉันรู้ว่าเธอต้องกา
อืมสายตา
รที่จะ ไป แต่ขอได้ไหมช่วยรออีกสักนาที ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม ไม่ต้องการให้เธอปล่อยมือฉันไป แม้ข้างใน ฉันรู้ดีว่าเธอไม่รักเก็บคำร่ำลาของเธอไว้
เพลงดีนะเนี่ยอืม อืมจ้ะ
ยังไม่พร้อมได้ยินคำนั้นเท่าไหร่ไม่พร้อมจะไป
อืมเอ็นด
อยากรั้งเธอเอาไว้ครั้งสุดท้าย
ู เออ เอ้า
หากเราทั้งสองนั้นได้พักแล้วค่อยรักฉันว่ามันคงจะดีกว่า
ได้เหรอ ได้เหรอ
ดีกว่าเธอต้องมาฝืนและต้องเหงาและต้องเศร้าจนต้องการเดินออกมา หากคำว่ารักของฉันนั้นทำให้เธอต้องเจ็บช้ำและมีน้ำตา คงต้องยอมเดินออกมาให้เวลาเยียวยารักษาหัวใจ แม้วันนี้ฉันรู้ว่าเธอต้องการทิ้งฉันไปแต่ขอได้ไหมช่วยรอสักวินาที
อุ้ย ฉันชอบช็อตนี้อ่ะดีจังเลยอ่ะ
ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม
ก็อย่างว่าเนาะเวลาแฟนกันทะเลาะกันกับรักดีกันก็ต้องกอดกันเรื่องปกติ
ไม่ต้องการให้เธอปล่อยมือฉันไป แม้ข้างใน ฉันรู้ดีว่าเธอไม่รัก
ฉันหมายถึงในเนื้อเรื่องอาจารย์ทุกคน
เก็บคำร่ำลาของเธอไว้ ยังไม่พร้อมได้ยินคำนั้นเท่าไหร่ไม่พร้อมจะไปอยากรั้งเธอไว้
โห โอมแต่งเพลงดีมากเลยค่ะ produce เพลงเก่งที่สุดบอกเลย
ครั้งสุดท้า ย ต้องทำยังไงให้ความรักเราได้เริ่มใหม่
เอ็นดู โถกลับบ้านลูก
ให้รักกันอีกครั้ง ช่วยทำเหมือนยังรักกันได้ไหม
นะมาละต้องเข้าใจผิดนะจ๊ะ
ไม่ต้องการให้เธอปล่อยมือฉันไป
บอกเลย
แม้ข้างใน ฉันรู้ดีว่าเธอไม่รักเก็บคำร่ำลาของเธอไว้ ยังไม่พร้อมได้ยินคำนั้นเท่าไหร่
Anniversary เหรอหรืออะไรเหรอแล้วลืมเหรอ
ไม่พร้อมจะไปอยากรั้งเธอไว้ครั้งสุดท้าย
อันนี้ไม่ได้นะแรงไป พูดยากว่ะแบบเนี้ย อุ้ยร้องไห้แก้มกระตุกเลยอ่ะ
เก็บคำร่ำลาของเธอไว้
หน้ากระตุกไปหมดเลยอ่ะดีจัง
ยังไม่พร้อมได้ยินคำนั้นเท่าไหร่
งั้นก็ช่วยทำเหมือนว่ายังรักกันได้ไหม
ไม่พร้อมจะไป อยากรั้งเธอไว้ครั้งสุดท้าย
อุ้ยร้องไห้
เขาไม่อยากเลิกกับพี่
โอ้
Oh my god
เก็บคำร่ำลาของเธอไว้
Oh my god
ยังไม่พร้อมได้ยินคำนั้นเท่าไรไม่พร้อมจะไป
ไม่คิดเลยไม่คิดเลย
อยาก รั้งเธอไว้ครั้งสุดท้า
Oh my god Oh my god
ย
ไม่คิดเลย
ยังไง ให้ความรักเราได้เริ่มใหม
Oh my god เพลงเศร้าใช่ไหมเพลงเศร้าเพลงเศร้าแต่ฉัน
่
happy อ่ะทำไมวะก็งงเนาะโอเค happy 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 โอเค จบไปแล้วสำหรับ MV ช่วยทำว่ายังรักนะคะร้องโดยมาร์คเหรอคะ ก็ดีมากคือแบบอุ้ยเอ้ยแบบจริงๆคือจะบอกว่าฉันน่ะมันจำสารภาพนะคือไม่ได้ดูแบบหลังจากที่แบบดูด้ายแดงใช่ปะก็ได้ดูซีรีส์วายไม่กี่เรื่องแล้วก็ไม่ได้ดูเลยวายอีกเลยตอนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงบัดนี้ก็ยังเป็นเรื่องเดียวที่ยังชอบอยู่ในใจใช่ปะแล้วก็ได้ดูซีรีส์เกาหลีปะปายอะไรบ้างแต่ว่า มีความรู้สึกว่าห่างหายไปจากซีรีส์นานมากแล้วโดยเฉพาะประเภทรักๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมันดูแล้วแบบปั๊บมันแบบ เฮ้ยตอนแรกเอาจริงแอบกลัวนะว่าเฮ้ยจะอินเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยพอด้วยความที่แบบซีรีส์มันห่างมานาน get ป้าแต่แบบแล้วเราก็แบบไม่ได้ดู ไม่ได้ตามข่าวโอฟลุคมาสักพักอะแต่แบบพอดูแล้วแบบเฮ้ยเมื่อกี้ฉันช็อตเมื่อกี้ตกใจมากเลยนะคือแบบด้วยความที่มันลืมไปเลยว่ามันมีฉากอะไรอย่างงี้ด้วยเว้ยแล้วแบบมันลืมไปเลยอะ Oh my god Oh my god คือจำได้ว่าเคยเห็นรูปแต่แบบลืม Oh my god ชอบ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 โอเคก็จบแล้วสำหรับ การ reaction นะคะ MV เพลงชื่อทำว่ายังรักนี่ตื่นเต้นมากเดี๋ยวกำลังจะดูซีรีส์ต่อมินิซีรีส์ต่อเลยนะก็เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าแบบมินิซีรีส์จะเป็นยังไงแต่ว่าเท่าที่ดูนะคือเนื้อเรื่องมันก็จะเป็นประมาณแบบว่าแบบ เป็นเรื่องของแบบการทำงานใช่ปะเหมือนกับว่าตัวฟลุกเนี่ยที่ยังด้วยความที่ไม่รู้ว่าตัวละครชื่ออะไรนะคือแต่ว่าตัวฟลุกเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นแฟนกับโอมใช่ไหมในเนื้อเรื่องนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดเนื้อเรื่องนะจ๊ะเราก็ เหมือนกับว่ายังไงอ่ะอันนี้ไม่ดูเดานะเดาเพราะยังไม่ได้ดูอะไรเลยแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่แบบทำหนึ่งให้ทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของแบบเวลาที่ไม่ตรงกันเพราะคนนึงทำงานอีกคนนึงเป็นฝ่ายรอเป็นคนรอก็รออยู่นั่นแหละในขณะที่คนทำงานเขาก็จะ busy อ่ะแล้วในเรื่องแบบเนี้ยคือใน couple อ่ะมันมีปัญหาอยู่แล้วเข้าใจป่ะแล้ว เฮ้ยก็เข้าใจคือจากณจุดนั้นอะเข้าใจทั้งสองคู่อะแต่แบบสงสารฟลุกมากเลยอะ คือ ก็ยังรักในการร้องไห้เป็นคนที่ร้องไห้ได้แบบน่าสงสารมากอะโอ้อยากจะแบบแผดหัวแบบโอโอโอหยุดนะไม่ร้องนะลูกไม่ร้องนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาทำงานอยู่เราต้องเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไม่อินเลยนะไม่อินเลยจริงๆโอเคพอละไปแล้วดีกว่าค่ะเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะแล้วเดี๋ยวไปอัดดูคลิปต่อไปเลยนะจ๊ะเจอกันค่ะบ๊ายบาย